เอาละสิ ไทยปิดด่านชายแดนทำเขมรต้องอ้อมขนสินค้าทางเรือ จนยอดนำเข้าพุ่ง 600% สื่อกัมพูชารายงานวันนี้ 22 ตุลาคม อ้างว่าผลจากรัฐบาลกัมพูชาที่สั่งระงับการนำเข้าสินค้าจากไทย ผ่านช่องทางบกนานกว่า 3 เดือน ส่งผลให้การนำเข้าสินค้าจากไทย ผ่านท่าเรือสีนุวิลพุ่งขึ้นอย่างก้าวกระโดดถึง 600% ในไตรมาส 3 ปี 2025 ตอนนี้กัมพูชาต้องขนสินค้าไทยทางเรือแทนครับ จากที่เคยวิ่งรถข้ามแดนง่ายๆ แค่ไม่กี่ชั่วโมง กลายเป็นต้องอ้อมไปลงเรือไกลกว่าเดิมหลายร้อยกิโลเมตร แต่ที่พีคคือ ยอดนำเข้าทางเรือมันพุ่งขึ้นกว่า 600%ในไตรมาสเดียวครับ ใช่ครับ 600%ฟังดูเหมือนปิดด่านแล้วจะขนสินค้าไปเขมรไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่ไม่ครับท่าเรือน้ำลึกสีนูวิน ตอนนี้แน่นขนาดสินค้าจากไทยยังเข้าไปเต็มตลาดกัมพูชาอยู่ดี แค่เปลี่ยนเส้นทาง แต่เฉพาะสินค้าจากไทยที่ไม่ได้อยู่ในบัญชีห้ามนำเข้า มีทั้งสีทาอาคาร น้ำมันเครื่องอะไหล่เครื่องยนต์ เรียกได้ว่าไทยปิดทางหนึ่งกัมพูชาก็เปิดอีกทางหนึ่งครับ แต่เรื่องนี้มันไม่ได้จบที่การค้าอย่างเดียวนะครับ มันโยงไปถึงการเมืองเต็มๆ ย้อนไปหน่อย ตอนปลายกรกฎาคม กัมพูชาประกาศระงับนำเข้าทางบก อ้างว่าเพื่อปกป้องสินค้าในประเทศ แต่หลายคนในพนมเปญกลับมองว่ามันคือเกมพนมเปญตอบโต้ไทย หลังมีมาตรการไม่เป็นมิตรบางอย่างจากฝั่งเขมร และก็แน่นอนครับ ฮุนเซนก็ออกมาพูดทันทีว่า กัมพูชาไม่ได้พึ่งไทย เราผลิตเองได้ไม่ขาดของ และยืนยันว่ากัมพูชาอยู่ได้แม้ไม่พึ่งน้ำมันไทย พร้อมเตือนมาตรการไทยอาจทำลายตัวเองท้าไทยไล่แรงงานกัมพูชา แล้วดูซิว่าเศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไร และล่าสุดฮุนเซนโพสต์เฟซบุ๊กลั่นไม่ลดตัวลงไปขอให้ไทยเปิดด่านเป็นอันขาด ต่อให้ปิดอีก100 ปี กัมพูชาก็ไม่วันล่มสลาย อ้างขอบคุณไทยที่ปิดด่านฝ่ายเดียวทำให้ส่งสินค้าไทยไปขายกัมพูชาไม่ได้ โอ้โห คำพูดมันฟังดูเข้มแข็งมากนะครับ แต่ตัวเลขมันสวนทางชัดเจน เพราะหลังพูดจบไม่กี่สัปดาห์ ยอดนำเข้าทางเรือจากไทยกลับทะลักเข้ามาแบบหยุดไม่อยู่ นั่นหมายความว่า แม้จะปิดพรมแดน แต่เศรษฐกิจจริงมันยังเดินอยู่ครับ เดินแบบอ้อมๆ แต่แพงกว่าเดิมหลายเท่า เพราะต้องจ่ายค่าขนส่งทางเรือเพิ่มมหาศาล นักวิเคราะห์ในพนมเปญถึงกับบอกว่า ปิดด่านครั้งนี้ทำให้กัมพูชาเสียมากกว่าได้ครับ เพราะสินค้าไทยหลายชนิดเป็นของจำเป็นในชีวิตประจำวัน จะห้ามก็ห้ามไม่ได้ สุดท้ายรัฐบาลกัมพูชาก็ต้องยอมให้เข้าทางอื่นอยู่ดี นี่มันคือมาตรการทางเศรษฐกิจ และเกมอำนาจทางการเมืองที่ต้องรักษาหน้าครับ และที่น่าสนใจคือ ในขณะที่ฝั่งการเมืองกัมพูชาพูดว่าเราพึ่งตัวเองได้ ภาคเอกชนกัมพูชากลับวิ่งหาทางซื้อของไทยผ่านเรือ เพราะตลาดในประเทศกัมพูชายังไม่พร้อมผลิตเอง แม้ว่าจะนำเข้าจากจีน ลาว เวียดนาม ต้องวิ่งไกลหลายร้อยกิโลเมตร และโลจิสติกไม่เอื้อขนาดนั้น มันเลยเกิดคำถามใหญ่ที่ไม่มีใครกล้าตอบตรงๆว่า สุดท้ายแล้ว กัมพูชาพึ่งไทยจริง ๆ หรือไทยต่างหากที่คุมเกม นี่คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า ติดด่านทางบก แต่เปิดด่านทางทะเล คำพูดอาจจะแข็ง แต่ตัวเลขมันไม่โกหกครับ แล้วลองคิดดูสิครับว่า ถ้าวันหนึ่งเส้นทางทะเลก็ถูกจำกัดขึ้นมาบ้าง กัมพูชาจะร้องเสียงอย่างไร จะยังพูดได้เต็มปากว่าไม่ต้องพึ่งไทยอยู่หรือเปล่า แล้วคำถามนี้แหละครับ ที่กำลังลอยอยู่บนทะเลอ่าวไทยตอนนี้ แล้วทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ก็ติดตามแล้วคอมเมนต์บอกกันได้เลยครับ